วันที่ 31 ตุลาคมวันฮาโลวีน ที่คนไทยหลายคนอาจกำลังเลี้ยงฉลองคืนปล่อยผี บทความจากประชาไทย ได้กล่าวถึงความสำคัญของวันที่ 31 ตุลาคม ปี พ.ศ. 2549 วันนี้เมื่อ 17 ปีก่อน ไว้ว่า เป็นวันที่คุณนวมทองไพรวัลย์ จบชีวิตตนเองเพื่อประท้วงเผด็จการ นวมทองไพรวัลย์ อดีตพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย อำเภอบางกรวย วัย 60 ปี ขณะนั้น เป็นคนขับแท็กซี่ เขาขับรถแท็กซี่โตโยต้าโคโรล่าสีม่วง เครื่องมือทำมาหากินของเขา พุ่งชนรถถังของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ คณะบุคคลที่แปรสภาพจากคณะรัฐประหาร เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า จนได้รับบาดเจ็บสาหัส 1 เดือนต่อมา คืนวันที่ 31 ตุลาคม 2549 ได้ปรากฏว่าเขาจบชีวิตของตนเอง บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออก เยื้องกับที่ตั้งสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ โดยต่อมาจุดตรงนั้นมีการจัดสร้างสดมอนุสรณ์นวมทองไพรวัลย์ เพื่อรำลึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จดหมายลาตายของนวมทองระบุไว้ด้วยว่า ต้องการลบคำสบประมาทของอัคทิพโรจน์รองโฆษกคปค.ที่ว่าไม่มีใครมีอุดมการณ์มากขนาดยอมพลีชีพได้ โดยในจดหมายของนวมทองมีใจความว่า สุดท้ายขอให้ลูกๆและภรรยาจงภูมิใจในตัวพ่อ ไม่ต้องเสียใจ ชาติหน้าเกิดมาคงไม่พบเจอการปฏิวัติอีก ลาก่อนพบกันชาติหน้า ปล.ขอแก้ข่าว ขวดยาที่พบในรถภายหลังเกิดเหตุ คืออาหารเสริมแคปซูลใบแปะก๊วย ไม่ใช่ยาแก้เครียดตามที่ลงข่าวหนังสือพิมพ์ ผมไม่เครียด แต่ประท้วงจอมเผด็จการ เสื้อที่นวมทองใส่ในวันเสียชีวิต ด้านหลังสกรีนข้อความ บทกวีของกุหลาบสายประดิษฐ์ หรือศรีบูรพา ที่ถูกใช้ในการต่อสู้ทางการเมือง มีใจความว่า อันประชา สามัคคี มีจัดตั้ง เป็นพลัง แกร่งกล้า มหาศาล แสนอาวุธ แสนศัตรู หมู่อันธพาล ไม่อาจต้าน แรงมหา ประชาชน ปัจจุบันยังมีกลุ่มประชาชนนักกิจกรรมมาทำพิธีรำลึกถึงลุงนวมทอง ที่สดมนวมทองอยู่ทุกปี ทั้งในช่วงวันที่นวมทองขับรถแท็กซี่พุ่งชนรถถัง และวันที่นวมทองจบชีวิต